รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เฮ้ย
เฮ้ยคนนี้โคตรแจ่มเลยว่ะ
โอ้โหน่ารักจริง
ครับ
ขอเด็กขอเด็ก
โอ้ย สาวบุรีรัมย์นี่น่ารักจริงๆเลยว่ะ
ยี่
ไปเจอมาหลายจังหวัดแล้ว ยังไม่เคยเจอที่ไหนน่ารักเท่าบุรีรัมย์เลย
อี
สาวบุรีรัมย์จะไปสู้สาวศรีเกษได้ไงวะพี่
เฮ้ย เช็คสาวบุรีรัมย์น่ารักสุดแล้ว
ไม่จริง
สาว
สาวสีเกต
บุรีรัมย์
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 สีเกต สีเกต
มันเจ็ดเต้ นายรุกมามือมันมันเจ็ดเต้ นายรุกมามือมัน
เฮ้ย
เอาสังหน้าตัว
เอ้ยไอ้เช็คเองเขมรก็ได้เหรอ
ได้พี่
นี่
นี่มันลิซ่า
เฮ้ย ลิซ่าอะไร
ลิซ่าอะไร
นฤบดินทร์กับแฟนเขา
โอ้โห
ไม่ รู้ว่าเหมาะสมกัน แต่ว่าบางทีลงรูปกับน้องกับนุ่งบ้างอยู่ด้วยกันจะโทรหากันทำไม โทรหาน้องบ้าง รู้ว่าเหมาะสมกัน รู้ว่าน่ารัก
โอ้โห ลงแคปชั่น ไม่น่าไม่กล้ามองเลยอ่ะ
วันเพ็ญเดือน12คนนี้ผมจองใครมองผมยิง โหต้นใหม่นี้โคตรเสี่ยวเลย
โอ้
อยู่สนามนี่ดุจังเลยสอนน้องอย่างงู้นอย่างนี้
อยู่กับแฟนไหมไง
โอ้โหแมวอ่ะแมวอ่ะแมวอ่ะก็คือแมวแหละ
ครับครับเดี๋ยวเลย
เออ
เฮ้ยมึงพูดอะไรเบาๆเดี๋ยวกูเอาคืน
เรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยใครวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมีผู้หญิงคนเดียววะผู้ชายหายไปไหนวะ
ท้าทายด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ต้น แล้วตอนซ้อมทำไมไม่เหมือนอย่างนี้วะ
อันนั้นหัวนมหรือตะตุ่มหมา
อ่ะนี่คนนี้สะใภ้บุรีรัมย์
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้อง
คนเนี้ยแจ่มสุดแล้ว ไป อาบน้ำอ่ะไปอาบน้ำเลย ไอ้เช็คไปเร็วๆเดี๋ยวซ้อมไม่ทัน เด็กใต้อะไรอร่อยอาม ฮะ ไอเกมพูดไปโชว์ของให้อามมันดู
โชว์หน่อย
เอ้ยสีเกตพร้อมเปล่า
โอ้พร้อมดิ
โชว์ให้เขาดูหน่อยว่าของเรามันขนาดไหน
เฮ้ย
อ้าวอามจะดูใช่ไหม อ่ะโชว์ของมันหน่อย 1 2 3เองก็รู้ที่นี่ใครใหญ่สุด ไอเอ็มเองมาไซส์ด้วยเหรอ พูดโค้งซะด้วย อ่ะอาม
อ๋อใหญ่เหรอ
โอ้
ไอ้เช็คคนศรีสะเกษ ไซส์ไหนว่าเรา
กล้วยหอมชัดๆ
กระบอกไม้ไผ่เลย
ไอ้เช็ค
อยากจะพูด
เอ็งพกห่อหมกมาด้วยเหรอเนี่ย
โหใช่ไหม
โกนบ้างนะสายไหมมึงเนี่ย
เออ
แว็กเบอร์หนึ่งก็มีนะ
ครับ
เห็นไหม เด็กสีเกต ใช้ได้ดีว่ะ บอกแล้ว
17จริงไหมเนี่ย โอ้โห ไซส์ไม่น่า17อ่ะแบงค์เอ้ย
น่าจะ60แล้วตอนนี้
อายุอ่ะ
ไม่อยากเลย
อาบน้ำอ่ะ
อาบน้ำเว้ย
เฮ้ยอาร์มทำไมหน้าเสียเลยวะน้อง แค่ฝั่งนู้นแซวนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร เนี่ยดูหนุ่มภาคกลางสองคนอ่ะมาช่วยแล้ว
เอาแล้วว่ะ
นี่ จะขี้โม้ทำไมนักหนาวะ
พี่โมชิบหาย พี่โม้อะไรวะกรุงเทพแบบไม่ใช่กรุงเทพธรรมดานะเว้ย
ทำไมพี่แบงค์
กรุงเทพอ่ะมันมหานครนะเว้ยน้อง
โอ้ ไม่เชื่อไม่เชื่อ จะมาหาอะไรขนาดนั้นวะ
เท่านั้นยังไม่พอ นอกจากกรุงเทพอ่ะมีมหานครแล้ว เองไม่รู้จักต้นยุทธยาเหรอ
เออรู้จักแหละตอนอาบน้ำก็เห็นหมดแหละต้น
พี่โม
อย่าพูดไปพูดไปพูดอะไรให้เกียรติหน่อย ยังไม่ชินหรอ
เออ
ดูเอา
เออ
ดูเอา
เออ
ดูเอา
เฮ้ย ต้น พี่ขนาดนี้เลยเหรอวะ พี่ซื้อสายไหมมาจากบ้านด้วยเหรอพี่ซื้อสายไหมมาจากบ้านด้วยเหรอ
ที่ลองหวีเบอร์หนึ่ง
เอาละ ยุดยาหนึ่ง
ของจริงว่ะ
ของจริงแหละแต่สายไหมเยอะไปหน่อย กรุงเทพเขาก็แอคเหลือเกินว่าเขามาหานคร โอ้โห อย่าให้ผมพูดเลย
น้ำนะ
เออไปอาบน้ำเลยเดี๋ยวซ้อมไม่ทัน เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
นี่
เนี่ยพี่ต้น
เอากระบองเพชรมาวะเอากระบองเพชรมาวะ
ไม่ใช่ เคมันพกกระบองมาจากเกาหลีด้วยเหรอวะ มีจุกกันบ้างแหละ เฮ้ยไอ้เกมหลบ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 ดิหลบดิ อุ้ยแป๊บนึงเลยพี่ต้น ไอ้อาร์มเป็นตัดหัวด้วยเหรอ
ทำไมวะอาม
ก็กูเป็นบัง ก็กูเป็นบัง
อ๋อมึงจะตัดหัวโอเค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  พี่ต้นสา ถูหลังให้พี่หน่อยได้ไหมสา ได้ไหมสาพี่ต้นสา
คนเยอะแยะมาหันหลังมา
เฮ้ย เฮ้ยพี่ต้นอย่าเพิ่งจับหลัง เฮ้ย พี่ต้นพี่ตั้งใจไหมเนี่ย อันนี้เสือกตั้งใจให้ตกซะด้วย เออก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวเก็บให้จะมองทำไมล่ะ พี่ต้นพี่คิดอะไรปะเนี่ย เฮ้ย
พี่กลัวอะไร
จะจ้องทำไมเนี่ย เห็น ตะโป๊ขมเมาขมเมาหน่อยก็ไม่ได้เห็นตะโป๊ขมเมาขมเมาหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โห แหมจ้องตาเป็นมันเลยนะ
เฮ้ยพวกเองอะแซวอะไรนักหนาวะเดี๋ยวพี่เก็บให้ก็ได้เว้ยน้อง
เฮ้ยพี่แบงค์ ไปเลย โอ้โหจะรีบออกไปไหนเนี่ยก็เอาผ้าคุณหนูกันดิ
ขอโทษทีรีบ
เฮ้ย
พวกมึงทำอะไรกันอยู่เนี่ย
อะไรทำไมเราเสียหมิง
มาอาบน้ำแล้วไปรีบอาบน้ำรีบซ้อมบอลกัน
ไม่แล้วจะรีบไปไหนบ้านเธอก็อยู่บ้านพ่อแม่ก็อยู่บ้านจะรีบไปไหน พี่ต้น พอบอกว่าไปบัตรมา